الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وثيابك فطهر وقال صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير صدق الله ورسوله الكريم ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนะครับผมขอเตือนตัวเองแล้วก็ท่านพี่น้องที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านให้ยำเกรงต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺนั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งนะครับในวันที่เรากลับคืนสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายคุตบะห์วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องสุขภาพนะสุขภาพร่างกายของเรานะร่างกายของเราเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้มานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาในสภาพที่สวยงามอวัยวะครบนะครบนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาอย่างดีสร้างมาอย่างสวยงามนับเป็นเนียมัตนับเป็นความกรุณาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้สร้างเรามาอย่างดีแล้วก็ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะใครก็แล้วแต่นะครับที่มีสุขภาพดีแข็งแรงสามารถเดินมาละหมาดได้สามารถทำธุรกิจได้สามารถทำอิบาดะห์ต่างๆได้ถือว่าเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่นะครับอัลลอฮฺซุบฮะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเนียมะตานมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมมินันนาสอัสซิฮะวัลฟะรอก เนียมัดสองประการที่ ผู้คนส่วนใหญ่หลงลืม หมายว่าผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คิดว่าไอ้สองอย่างนี้มันเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็คืออัสซิฮะห์ การมีสุขภาพที่ดีแล้วก็การมีเวลาว่าง นะทั้งสองอย่างการมีสุขภาพแล้วก็การมีเวลาว่าง นะถือว่าเป็นเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายคน เวลาสูงวัยแล้วอายุอายุสูงวัยแล้ว มักจะประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ นะจะละหมาดก็ลำบากต้องบางทีต้องนั่งต้องลำบากนะรรู้สึกว่าลำบากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีความมุมานะในการที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายคนวุ่นอยู่กับธุรกิจจนกระทั่งบางทีไม่ค่อยมีเวลาไม่เวลาว่างในการที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับ ในหะดีษบทหนึ่งนบีบอกว่าอัลมุมินุลกอวียุค็อยรุนวะอะฮับบุอิลัลลอฮิมินัลมุมินิดดออีฟ วะฟีกุลลิค็อยรนบีบอกว่า มุมินผู้ศรัทธาที่ที่กอวียุนแข็งแรง นะนักวิชาการบอกแข็งแรงในที่นี้หนึ่งแข็งแรงในเรื่องในด้านของอีมาน กับแข็งแรงในด้านของร่างกาย นะใครที่อีมานแข็งร่างกายแข็งแรงค่อยรุน ดียิ่ง วะอะฮับบุและเป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺรัก อัลลอฮฺรักเรานะเราที่สุขเราที่เราสุขภาพแข็งแรงเป็นพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเมื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาในสภาพร่างกายที่สวยงามแข็งแรง มีหะดีษบทหนึ่ง นะที่นบี บอกกับเราบอกว่า นบีสื่อสารนบีบอกกับเราบอกว่าฟะอินนาลียาซะดีกะอะลัยกะฮักกัน นะสำหรับ สุขภาพของ ของพวกท่าน นะพวกท่านมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ นะสำหรับร่างกายของเราเรามีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ หมายความว่าอะไรครับที่นบีพูดอย่างนี้หมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยเรามีหน้าที่จะต้องทำยังไงให้ร่างกายของเราแข็งแรง ทำอย่างไรให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดี ไม่ไม่ใช่ปล่อยตัว นะความสะอาดก็ไม่มี น้ำก็ไม่อาบเอ่อไม่สบายก็ไม่ไปหาหมอ ไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างมันเป็นกระบวนการ เมื่ออัลลอฮ์ให้เราอาจจะ ประสบกับโรคภัยไข้เจ็บเราก็ต้องไปหาหมอเพื่อเยียวยาเพื่อทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง นบีต้องการสื่อสารบอกว่าให้เรานั้นรักษาสุขภาพของเราอย่าปล่อยปละละเลยเฉยเมยต่อสุขภาพของเรา ถ้าสุขภาพของเราไม่ดีนะครับเราจะทำอิบาดะห์ก็ลำบาก เราจะประกอบอาชีพก็ปัญหาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัยนะครับเน้นนิดนึงก็คือคนที่สูงอายุ นะครับ นะเราอายุเยอะนะอย่างผมนี่อายุเยอะ อย่างพี่น้องอีกหลายท่านอีกที่นั่งนั่งละหมาดอยู่ก็อายุเยอะก็ควรที่จะได้ใส่ใจ นะใส่ใจใส่ นะในเรื่องของร่างกายของเราให้ดี อย่าปล่อยปละละเลยอย่าประวิงเวลาอย่าอะไรต่างๆนะมันทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ นักวิชาการบอกว่า ถ้าเราอยากจะให้ร่างกายของเราแข็งแรง นะควรจะต้องปฏิบัติสี่อย่าง นะอย่างน้อยต้องมีสี่อย่าง ที่จะทำให้ร่างกายของเรา อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง นะประการแรกบอกว่า หนึ่งอันนาซอฟะ จะต้องทำจะต้องทำให้ร่างกายของเราสะอาด ร่างกายของเรานี่จะต้องสะอาดอยู่สม่ำเสมอเป็นมุมิน เป็นมุเป็นมุมินต้องมีร่างกายที่สะอาด ร่างกายสะอาดเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ต้องสะอาด ลักษณะของมุมินจะต้องสวยงาม ในหะดีษบอกว่าอินนัลลอฮะญะมีลุน ยุฮิบบุลญะมาละ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสวยงาม นะนบีบอกงั้นนะ แท้จริงอัลลอฮ์นั้นสวยงามและอัลลอฮ์ทรงรัก ความสวยงามนบีต้องการสื่อสารให้เรานั้นเป็นบุคคลที่มีสุขเป็นบุคคลที่มีความสะอาด เป็นคนที่มีภาพพจน์สวยงามร่างกายนะ บนความแข็งแรงของเรานั้นอยู่บนพื้นฐานของความสะอาด เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า มุสลิมเนี่ยอย่างน้อยๆจะต้องอาบน้ำละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี่ห้าครั้ง นะเรามีอยู่แล้วอาบน้ำละหมาด การอาบน้ำละหมาดเนี่ยเราจะล้างอวัยวะที่เป็นส่วนปลายของร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นม้า มือหรือเท้า และนักวิชาการให้ให้ความเห็นสอดคล้องต่อพฤติกรรมของมุสลิมเราก็คือว่าการล้างมือนั้นจะทำให้เราสะอาด ปราศจากโรคภัยก็ไข้เจ็บได้ได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ด้วยกับการล้างมือทั้งสองข้างของเรา เพราะฉะนั้นอิสลามมีส่งเสริมนะครับแม้ นอกเหนือจากอาบน้ำละหมาดแล้วนะยังส่งเสริมให้เราได้ล้างมือก่อนที่จะรับประทานอาหาร นั่นเป็นความความสะอาดที่เป็นพื้นฐาน ในกุรอานอัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีนะวะยุฮิบบุลมุตะตะฮิรีน แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักผู้ที่สำนึกผิดทรงรักผู้ที่มีความสะอาด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นผู้ศรัทธา อย่าให้เขามองเราว่าเราเป็นคนที่สกปรก เราจะต้องทำตนให้เป็นคนที่มีความสะอาดอยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือไม่ว่าจะมามัสยิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งมามัสยิด นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาละหมาดผู้คนที่มานั่งอยู่ใกล้เราจะได้จะไม่ต้องได้รับอันตรายจากกลิ่นตัวของเรา นะการที่เรามีกลิ่นตัวนั้นแสดงหมายความว่าเรานั้นบกพร่องในการรักษาความสะอาดในร่างกายของเรา ซึ่ง มันตรงกันข้ามกับศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นมีหะดีษบทหนึ่งนบีบอกว่า ลาลาอันอัชุกอะลาอุมมะตีละอามัตุฮุมบิสซิวากอินดะกุลิศอลาตินนบีบอกว่าหากฉัน นะไม่กลัวว่ามันจะเกิดความยากลำบากกับประชาชาติของฉันแล้วฉันจะใช้ให้เขาแปรงฟัน นะนบีบอกว่าถ้าฉันไม่กลัวว่ามันจะเกิดความยากลำบากแล้วฉันจะใช้ให้เขาแปรงฟันทุกครั้งที่อาบน้ำละหมาด นี่นี่คือ สิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนได้บอกกล่าวกับเราถึงเรื่องความสะอาด ถ้าเป็นไปได้นบีใช้แล้ววาถ้านบีใช้มันก็วาญิบ แต่ไม่ได้เป็นวาญิบแต่มันเป็นสุนัต ส่งเสริมให้เราได้รักษาความสะอาดของปากของเรา เวลาไปคุยกับคนใกล้เคียงเขาจะได้ ไม่ไม่ไม่พบกลิ่นไม่เจอกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนา นั่นนั่นคือสิ่งที่นะเป็นพื้นฐานของเราที่ถือว่า จะทำให้ถ้าเรารักษาความสะอาดร่างกายของเรามันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอันนี้เป็นประการแรก ประการที่สอง การพักผ่อน การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญนี้ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง นะครับ และ เวลาที่พักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือเวลากลางคืน ถ้าท่านพี่น้องลองเปรียบเทียบดูระหว่างการนอนกับกลางวันกับกลางคืนแล้วกัน ท่านพี่น้องจะพบความจริงว่าไอ้นอนกลางคืนนอนกลางวันห้าชั่วโมงเนี่ยมันยังเท่ากลางคืนสองชั่วโมงไม่ได้ เพราะเวลามันไม่เหมาะสม เวลากลางคืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาให้เพื่อพักผ่อนโดยเฉพาะแต่เวลากลางวันอัลลอฮฺสร้างมาเพื่อเป็นเวลาที่เรา ประกอบธุรกิจทำมาหากินประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานอัลลอฮฺจึงบอกว่าวะญะอัลนาเนามะกุมซุบาตะ วะญะอัลนัลไลละลิบาซะวะญะอัลนันนะฮาระมะอาชา อัลลอฮฺบอกว่า เราได้ให้การนอนของพวกท่านเป็นการพักผ่อน วะญะอัลนาเนามะกุมซุบาตะ นะอัลลอฮฺบอกว่าเราได้ให้การนอนของพวกท่านเป็นการพักผ่อน วะญะอัลนัลไลละลิบาซาและทำให้กลางคืนคล้ายเป็นเครื่องปกปิดร่างกาย นะความกลางคืนมันมืดมิดเหมาะสมในการที่จะพักผ่อน วะญะอัลนันนะฮาระมะอาชาและเราได้ทำให้กลางวัน เพื่อเป็นการ ประกอบอาชีพ หาปัจจัยยังชีพ ท่านพี่น้องครับ นะครับอิสลามนบีส่งเสริม เวลาเราเราละหมาดอิชาเรียบร้อย ให้เรารีบนอน เวลาเราละหมาดอิชาเรียบร้อยให้รีบนอน เพราะว่า เราอาจจะได้ตื่นมายามดึก เพื่อที่จะละหมาดตะฮัจญุด เพราะงั้นอิสลามจึงส่งเสริมให้เราหลังอิชาเรียบร้อยให้ นอน เพื่อได้ตื่นตอนดึกๆหรือเพื่อที่จะตื่นลันทันละหมาดซุบฮี ซึ่ง การนอนก็เป็นการ พักผ่อนเป็นการที่จะทำให้ร่างกายเรานั้นมีความสดชื่นแข็งแรงเมื่อเราตื่นขึ้นมา แต่ว่าอิสลามกลับสอนสอนบอกว่า เราเนี่ยเป็นมุสลิมจะต้องแตกต่างกับต่างศาสนิกในการนอน เราเป็นมุสลิมต้องแตกต่างกับต่างศาสนิกในการนอน สุนนะจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าก่อนจะเข้านอนควรมีน้ำละหมาด นะก่อนจะเข้านอนควรมีน้ำละหมาด และเวลาเข้านอน นะครับเวลาเข้านอนก็มีดูอา มีดูอา ดูอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเรา ให้เรากล่าวเสมอ นะเสร็จแล้วมีดูอาแล้ว นะให้นอนตะแคงขวา นอนตะแคงขวาหันหน้าไปทางกิบลัต เสร็จแล้ว ยังมีอ่านอัลกุรอานสามกุล นะกุลละสามจบ แต่ก่อนจะอ่านเป่าไปที่มือก่อนเป่าไปที่มือก่อนแล้วอ่านกุรอานสามจบแล้วก็ลูบไปที่ทั่วร่างกาย และอ่านอายะกุรซี นี่นี่คือ การพักผ่อนเพราะ เราพักผ่อนเราอาจจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาก็ได้อาจจะตายก็ได้ อาจจะตายเพราะการนอนถือว่าเป็นการตายชั่วขณะ แต่ในขณะเดียวกันอัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ตื่นขึ้นมามีลมหายใจอีกครั้งหนึ่งเป็นพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์เพราะหลายๆคนนอนแล้วไม่ตื่น นะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับเวลาเรานอนเราก็ต้องรักษานะสิ่งที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ประเด็นต่อมาที่จะทำให้ ร่างกายของเรา นะครับแข็งแรงซึ่ง เวลาคงจะไม่พอนะฮะแต่ว่าผมอาจจะพูดในในส่วนหนึ่งนะครับก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายครับท่านพี่น้องครับ พวกเราเนี่ย เราทานบุญกันเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่เราบุญเยอะบางเจ้าสองรายบางเจ้าสามราย นะกินบุญแล้วกินแล้วของมันๆทั้งนั้นแหละครับ ของมันๆทั้งนั้นเลย เสร็จแล้วประสบปัญหา โรคความดันโรคหัวใจ โรคไตโรคอะไรเป็นเป็นศูนย์รวมโรค ซึ่ง พวกเราขาดการ การออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัยนะครับเราเราจะเราจะปล่อยให้เราแก่ เราเราอย่าปล่อยสังขารของเราให้มันร่วงโรยไปตามเฮ้ยอัลลอฮ์ให้มันเกิดมันก็เกิด หลายคนพูดอย่างนั้นนะ แต่จริงๆแล้วอัลลอฮ์ให้เรารักษาสุขภาพนบีใช้ให้เรารักษาสุขภาพ ให้รักษาร่างกายของเราให้ดีให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ และในสมัยรอซูล นะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคย วิ่งแข่งกับท่านหญิงอาอิชะห์ ท่านอุมัรอิบนุคอตอบ สอนลูกหลานให้ยิงธนู สอนลูกหลานให้วิ่ง สอนลูกหลานให้ว่ายน้ำ เราเรามีสุนนะจาก บรรพชนของเรา ที่ทำเป็นรูปแบบไว้ในการ ออกกำลังกาย มีสุภาษิตบทหนึ่งว่าอัลวิกาอัลวิกายอัลวิกายะตุคอยรุมินัลอิลาจ กันดีกว่าแก้ ดีดีกว่าเราที่จะต้องไปโอ้โหไปหาหมอ วันหนึ่งก็ไปหาหมอสองวันก็ไปหาหาหมอสามวันก็ต้องไปหาหมอ เรา เราเอา เวลาที่ไปหาหมอนี่ออกกำลังกายซะก่อน อย่าประวิงเวลาโอ้ยฉันยังไม่ฉันยังไม่ แก่นะฉันยังไม่ไอ้นั่นนะฉันยังแข็งแรงอยู่ยังปล่อยตัวเองโดยไม่ออกกำลังกายการออกกำลังกายมีเยอะแยะนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือการเดินการวิ่ง มันจะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับท่านพี่น้องครับ นัก ในแพทย์เนี่ยเขาวินิจฉัยออกมา บอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยป้องกันมะเร็ง การออกกำลังกายช่วยป้องกันมะเร็งทำให้จิตใจแจ่มใส ทำให้ร่างกายเพิ่มภูมิต้านทาน ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด คอเลสเตอรอล โรคเลือดในสมอง ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง โอ้โห ออกกำลังกายทั้งนั้นเลยครับ พวกพวกเราบางทีทำงานเยอะไปหรือเปล่า พวกเราบางทีกินเยอะไปหรือเปล่า ต้องต้องสำรวจตัวเองครับต้องสำรวจตัวเองนะครับ ผม ก็มีงาน ท่านพี่น้องก็มีงานแต่ผมก็มีเวลามีเวลาที่จะ ไปออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพไม่ จะได้ไปหาหมอหมอน้อยหน่อย จะได้ไปหาหมอน้อยหน่อย นะไม่ต้องไปหาหมอเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่ เป็นรูปแบบจากนบี ที่จะส่งเสริมทำยังไงให้เรารักษาสุขภาพทำยังไงให้เรา แข็งแรงเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ที่เราแข็งแรงไม่ใช่เพื่ออะไรครับท่านพี่น้องครับที่เราแข็งแรงที่เราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนียดของเราเพื่ออิบาดะห์ต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังผลการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับการรักษาสุขภาพนะ มันจะทำให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ จะได้ มีโอกาสได้ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์นะให้มากๆขึ้นให้ให้ให้เหมือนเดิมนะครับให้ดีกว่าเดิมนะทำให้เราเป็นคนที่มั่นคงอยู่ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ฝากท่านพี่น้องไว้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม